ทองครับสวัสดีครับรบกวนถามอาจารย์การติดป้ายหาเสียงจะใช้จำนวนกี่ป้ายคะ สอบต คือท่านผู้ชมครับเรื่องจำนวนป้ายหาเสียงผมจะทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมในเบื้องต้นก่อน คือระเบียบเขาเขียนไว้คือ curve สูงสูงไว้ แต่ในทางปฏิบัติกกตท้องถิ่นอาจจะไปประกาศ จำนวนอีกลักษณะหนึ่งได้ คือในระเบียบเขาเขียนไว้อย่างนี้ครับ ผู้ป้ายหาเสียงนั้นนะครับไม่เกินสามเท่าของหน่วยเลือกตั้ง คำว่าสามเท่าของหน่วยเลือกตั้งนี้ความหมายมันบางคนเนี่ย นะครับต้องดูความหมายคำว่าสามเท่าของหน่วยเลือกตั้งเช่นถ้านายก ถ้านายกมียี่สิบหน่วย ก็คือสามคูณยี่สิบ นะครับก็คือหกสิบแผ่น นายกนะครับแล้วสมาชิกล่ะเขาเขียนไว้ยังไง สมาชิกเขาก็เขียนไว้เหมือนกันครับคือสามเท่าของหน่วยเลือกตั้ง แล้วทีนี้คำว่าหน่วยเลือกตั้งเนี่ย หมายถึงอะไร ในเขต ของ ในเขตของสอบตใช่ไหมไม่ใช่ครับคำว่าหน่วยเลือกตั้งหมายถึงหน่วยเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือหน่วยเลือกตั้งของยี่สิบหน่วยก็คือยี่สิบหน่วยฉะนั้นสมาชิกก็คือ ยี่สิบ คูณ สามเหมือนกันกับนายกอันนี้คือระเบียบเขาเขียน curve สูงๆไว้เพราะว่าในระเบียบเขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้เขียนว่าสามเท่าของหน่วยเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งนั้นเขาไม่ได้เขียนอย่างนั้นเขาเขียนคำว่าสามเท่าของหน่วยเลือกตั้งคำว่าหน่วยเลือกตั้งก็คือขององค์กรปกครองท้องถิ่นดังนั้นเขาก็เลยให้อำนาจของ กกตท้องถิ่นเป็นผู้ประกาศกำหนดอีกครั้งหนึ่ง กำหนดอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นกกตท้องถิ่นอาจจะไปประกาศให้นายกมีป้ายหาเสียงได้หกสิบแผ่นสมมตินะครับ แล้วก็สอบตมีป้ายหาเสียงได้สามแผ่น เห็นไหมครับหรือบางทีก็ให้ห้าแผ่น สุดแท้แต่กกตท้องถิ่นแต่ละแห่งเขาจะประกาศ ดังนั้นคำว่าจำนวนป้ายเนี่ยโอเคผมบอกระเบียบท่านได้แต่ในทางปฏิบัติท่านจะพิมพ์เท่าไหร่นั้นท่านจะต้องไปดูที่ประกาศกกตท้องถิ่นเป็นหลัก ดูที่ประกาศกกตท้องถิ่นเป็นหลักซึ่งประกาศกกตท้องถิ่นนั้นเขาก็จะเขียนไว้เลย ประกาศของกกตท้องถิ่นเขาจะเขียนระบุว่านายกพิมพ์ได้ จำนวนเท่าไหร่สมาชิกพิมพ์ได้จำนวนเท่าไหร่ สามารถไป ปิดณสถานที่บริเวณใดได้บ้างซึ่งในประกาศตัวนี้จะรวมถึงสถานที่ปิดป้ายด้วยดังนั้นนะครับผู้สมัครทุกคนนะครับจะต้องรู้ประกาศของกกตท้องถิ่นนะครับนู่นแหละครับพอมีประกาศให้มีการเลือกตั้งปุ๊บ กกตท้องถิ่นก็จะเริ่มที่จะออกประกาศตัวนี้นั่นแหละครับท่านก็จะรู้รายละเอียดยังไงตอนนี้ก็อย่าเพิ่งไปพิมพ์ไว้ก็ได้อย่าเพิ่งไปพิมพ์ นะครับให้ได้เบอร์มาซะก่อนพอถึงช่วงไปสมัครได้เบอร์แล้วทุกอย่างมันก็จะรู้หมดแล้วคือจำนวนป้ายจำนวนอะไรก็จำนวนสถานที่ปิดป้ายมันก็จะออกมาหมดแล้วนั่นแหละครับมันก็จะลงตัวในจุดนั้นผมก็เลยแนะนำว่านะครับป้ายต่างๆนั้นนะครับ ก็รอให้ท่านไปสมัครได้เบอร์ซะก่อน นะครับแล้วก็ ไปดูประกาศกกตท้องถิ่น ประกอบ ติดสถานที่ใดได้บ้างประกอบก็จะทำทีเดียวก็เป็นไปตามระเบียบมันจะง่ายดี นะครับแต่อย่ามาปนกันกับช่วงนี้นะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ยังไม่ได้ใช้ระเบียบคือยังไม่มีประกาศ ท่านก็สามารถที่จะเปิดตัวหาป้ายมาเปิดตัวขึ้นป้ายเปิดตัวได้ช่วงนี้พอจะมีประกาศแล้วก็ค่อยปลดลงก็ได้นะครับถ้าไม่อยากคิดเป็นค่าใช้จ่ายนะครับช่วงนี้ก็เปิดตัวได้นะครับอันนี้คนละอย่างกันนะครับอันนี้คนละอย่างกันขอให้เข้าใจว่าอันนี้คือเป็นการทำไปปกติไม่เกี่ยวกับกฎหมายกกตในช่วงนี้นะครับ